สวัสดีค่ะทุกคนสี่ทุ่มที่รอคอยก็มาถึงแล้ว กับโปสเตอร์เพลงในอัลบั้ม BORN Pink นะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยอัลบั้ม BORN Pink มีทั้งหมด แปด เพลงนะ แต่ละเพลงก็แน่นไปด้วยนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์มือทองกันทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะมีเพลง Shut Down ที่เป็นเพลง title เพลง PinkVenom ที่เป็นเพลง Pre-ReleaseSingle TypaGirl Yeah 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 HardToLove TheHappiestGirl Tally ReadyForLove ใน แปด จำนวนเพลงนี้เนี่ย เราฟังมาแล้ว สอง เพลง ยังเหลืออีก หก เพลงให้เราตื่นเต้นกันค่ะว่าจะมาแนวไหน แต่มีเพลงหนึ่งที่member ในวงอย่างจีซูและโรเซ่เนี่ย มีส่วนแต่งเนื้อร้องด้วยนะ อย่างเพลง Yeah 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 นะคะ หรือว่า Yeah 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 นั่นเอง มารอดูเลยค่ะว่าเนื้อร้องเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน เพลง Yeah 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 เนี่ยคงจะออกมาแนวสดใสเพราะพริ้งมากเลยค่ะ ดูจากโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงแล้วเนี่ย แอดขอปักเพลง TypaGirl ก่อนเลย เพลงนี้เนี่ย ส่วนตัวเราชอบเบเกอร์บูมมากๆเลยค่ะ เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงและหนึ่งในโปรดิวเซอร์เพลงให้กับ BLACKPINK ผลงานสร้างเรื่องเนี่ย ของเจ๊แกเนี่ยมีเยอะมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ยุค Boombayah Whistle Ddu-Du Ddu-Du และอีกมากมายเลยนะคะ ล่าสุดก็เพลง LALISA ขอปักเพลงนี้ไว้ก่อนเลยค่ะว่าต้องมีท่อนแรปที่นัวๆแน่นอนเลยค่ะ มาดูรูปสาวๆในโปสเตอร์กันบ้างค่ะ ตอนแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยเห็นแต่ท่อนบนเห็นแต่หน้าสวยๆนะคะ วันนี้เนี่ยมาเห็นแบบว่าเต็มตัวแบบนี้คือดีมากเลยค่ะทุกคน costume ก็มาในโทนสีขาวดำไล่มาตั้งแต่ลิซ่าเลยค่ะ ยืนมาเป็นนางแบบเลย หุ่นแน่นดีมากชอบหุ่นตอนนี้ของลิซ่ามากเลยค่ะ ดูไม่ผอมมากจนเกินไปนะ โรเซ่แอบ see-through เซ็กซี่เบาๆ เจนนี่ก็สีผมสวยเด่นมากเลยค่ะ จีซูก็ยืน pose สวยๆนะคะ แต่ละคนก็ pose ตามสไตล์ของตัวเองนะคะทุกคน วันนี้เห็นชื่อเพลงแล้วเป็นไงกันบ้างคะ มีใครคิดว่ามีประมาณ สิบ เพลงเหมือนแอดบ้าง ตอนแรกเนี่ยแอดมั่นมากเลยนะว่า สิบ เพลงนะคะ แต่พอมาเห็น แปด เพลงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังเลยนะ มันโอเคเลยนะ เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็คัดมาแบบคุณภาพมากๆนะคะ โปรดิวเซอร์แต่ละคนคือจัดเต็มมาก เห็นว่ามีทีมใหม่เข้ามาร่วมด้วยนะคะ เชื่อเลยว่าจะต้องออกมาดีแล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาให้พวกเราได้ฟังกันแน่นอนค่ะ เพลงออกมาปังดังทั่วโลกแน่นอน แต่ที่หนักใจสุดๆเลยตอนนี้คือ รอทางบ้านเบสประกาศ go นะคะว่าเขาจะให้เราเนี่ยทำยอด stream ปั่นวิวกันถึงกี่ล้านนะคะ ที่แน่ๆเนี่ยยอดวิว YouTube เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ย หนึ่งร้อย ล้านต้องมาแล้วนะ พอนึกถึงวันที่เราต้องปั่นกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก เพื่อที่จะทำลายสถิติ PinkVenom แล้วเนี่ย เออ เหมือนสนามรบแหละ สู้กับวงตัวเองนะคะ โอเคนะคะทุกคน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ